โอ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ผิดเหลี่ยม ครับครับได้ยินแล้วครับว่าไงครับ
ไหนแล้วครับถึงไหนแล้วครับ
ถึงสายไฟแล้วถึงสายไฟแล้ว
ครับรออยู่จุดสามแยกรถไถอยู่ที่พักค้างก่อน
ครับพี่เกียงครับรับทราบครับรับทราบ
ที่เร็วขึ้นที่เร็ว
กำลังไปครับกำลังไปแป๊บหนึ่งครับ โอ้โอ้พี่เจีย โอ้พี่เจีย เดี๋ยวรอสปีดมินก่อนเต้เดี๋ยวรอกัน ใจเย็น รอพี่โก้กัน เขาช้า ไปครับไป
นั่นไง
ไปครับไปโอ้โห สายซิ่งทั้งนั้นเลยไป เอ้ยเอ้ยภาพหลังพี่โก้มันไม่ใช่อย่างนี้ มันต้องโดดข้าม ภาพหลังพี่โก้มันไม่ใช่ทางเรียบมันทางเทลเงี้ยถูกแล้วไป ไป ระวังหินด้วยไปไป ผิวดังสายน้ำ ไปเลยครับไปเลยครับเด้ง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  ไป ไปเลยไปเลยโอ้สุดยอดหมอบ หมอบ ไปเลยครับ โอ้ เต้ก็เพียวเอาเรื่องครับไปไป ไประวังด้วยเด้อระวังด้วยเบาๆหน่อย เบาๆหน่อย ใจเย็นใจเย็นพี่เกียงกำลังไปรอแป๊บครับ ไประวังด้วย
ให้ไวให้ไว
ฮึบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ พี่โก้ผิดทาง
ตรงตรงตรง
พี่โก้ผิดทางมานี่
ไม่น่าไปไง ทางมันไม่น่าไป
ทางมาอยู่ทางนี้ เฮ้ย ไปได้มาค่อยๆมาเอาตามที่เรามาได้ค่อยๆมา มันได้อยู่แล้ว มันได้อยู่แล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ใครเอาเท้าลงเลี้ยงข้าวนะครับ เอาครับใครเอาเท้าลงเลี้ยงข้าว เอาครับเอาแล้วครับใคร
น้ำระวัง
นะ
เอาแล้วเลี้ยงข้าวก่อนเลยพี่โก้
โอ้ยคม
ระวังด้วยนะระวังด้วย ลงเข็นได้ก็ดีพี่ว่า ลงเข็นดีกว่าค่อยๆ ฮึบระวังด้วยระวังหนาม ฮึบ ไอ้ ไปได้เว้ยพี่ก้อยพี่เจ๋ยอย่ายอมพี่เจ๋ยอย่ายอม เฮ้ย
โอ้ยผมไม่ขึ้นเลย
ผิดทางเลย
มีแรงส่งมา
เฮ้ยอันตราย ฮึบ เฮ้ย ฮึบ ไปแล้ว โอ้โห พี่เจียโดนเก่งเว้ย เอาแล้วครับตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเลยครับไป ไป ฮึบโอ้โหพี่เจียเกียงไว้เหี้ย พี่เจีย โอ้ยชนด้วยพี่ชน เฮ้ยตัก สุดยอด โอ้ ปาบปาบปาบ ปาบ ปาบปาบ
ถ้าไม่ไหวก็ แล้วก็นั่งไป
ไป ไปเลย ไปเอ้ย ไปครับไป
เห็นอะไรข้างหลังผมมันสั่นๆว่าผมได้ยินเสียงอะไรมัน
ได้ยินเสียงแบบ
ยัง ถึงแล้วโอ้โหเขาเก่งกัน วู้สุดยอดเขาเก่งกันทั้งนั้นเลยทีม service นี่เก่งมาก ทีม service มาถึงก่อนได้ไงอ่ะโอ้โหเก่งจริงๆเฮ้ยแล้วก็ไปรอนู่นเลยนะ
กว้างๆออก
บ้านเหรอ